ผมมูเอนะครับ แบกขึ้นเขากันมาแล้วนะครับ โอ้
แตกยับเลย
ขึ้นเขานี่สูงมากๆเลยนะครับ
เรารีบไปดีกว่ามั้ง ก็เราก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชม ก็สงสารมากๆเลยสงสารจัดใจเลยนะ ผม
พาอ๋อไอ้ขาข้างนั้นเจ็บ
โอ้ยจ่าช่วยด้วย
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่าครับ
สวัสดีครับผมหมวยพาเที่ยวนะครับ
สวัสดีครับผมชายอารมณ์ดีนะครับผม
นี่ฮะวันนี้เราทั้งสามนะครับมาช่วยกันแบกนะครับร่างของคนที่เจ็บนะครับทุกคนนะเมื่อวาน เขาพูดเป็นภาษาปากยอนะทุกคนนะเขาบอกว่าเขาตกต้นไม้นะทุกคนจริงๆผมฟังไม่ค่อยออกนะผมก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรมาโดนอะไรมาผมคิดว่าโดนตีโดนทุบอะไรสักอย่างนะจริงๆแล้ว เขาตกต้นไม้นะครับทุกคนนะแล้วก็หลายท่านนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาว่าทำไมเขาไม่เปิดหน้านะทุกคนเขาเห็นผมถ่ายคลิปเนี่ยเขาขอผมนะเขาไม่อยากออกสื่อนะทุกคนนะก็เลยปิดหน้าปิดตานะทุกคน โอเคนะตอนนี้เราแบกมาใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะเดี๋ยวจะต้องแบกกลับกันอีกค่อนข้างที่จะไกลเลยนะทุกคนนะก็เกือบถึงเขตพม่านะที่ผมเจอเมื่อวานเนี่ยเกือบถึงเขตประเทศเพื่อนบ้านเลยแหละนะที่ช่วยกันแบก มาเช้ามาตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่6 โมงตอนนี้ก็10 โมงแล้วทุกคนระยะทางไกลมากๆตอนนี้ก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านละโอเคนะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะไปตัดไม้แล้วก็เอาเปนี่แหละ แบกกันต่อนะทุกคนนะเพราะว่าไอ้ที่เราแบกมาเมื่อเช้าเนี่ยหักกันหมดละพวกไม้พวกอะไรพวกเนี้ยเราจะตัดใหม่นะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็พิงอยู่ตรงต้นไม้นะทุกคนนะอีกสักพักคงจะถึงหมู่บ้านแล้วนะเดี๋ยวเรารีบไป กันต่อเลยดีกว่าทุกคนไปกัน
เราก็ไปตัดไม้กันนะเจ๊ชัยเดี๋ยวพี่ตัด
ใช่ครับ
ใช่ครับตอนนี้มูเอนะครับกำลังจะ ไปตัดไม้นะครับซึ่งอันเก่าที่เราบอกขาดแล้วนะครับผม
เราจะทำเปทหารนะ
ดูวิธีนะครับ
เปทหารนะครับ
เราจะดูว่าเขาใช้ไม้ไผ่ประมาณไหนนะครับผมดูเป็นเรียนรู้ไปนะแล้วแกตัดไวมากเลยนะเนี่ย
พี่ชายอันนี้ ถ่ายอย่างไงพี่
กดเลย ดูดิแกไวมากท่านผู้ชม เขาเป็นคนที่จับฟุบฟับฟุบฟับเลยนะ
ครับ
เราต้องเอาแบบ
แล้วก็
ไม้ไผ่ที่มันแข็งแรงไง
อ๋อ
อ๋อ อันนี้
เดี๋ยวถ้าไม่แข็งแรงมันจะ รับน้ำหนักไม่ได้
นี่ครับหมูเอตันแล้วนะครับ
ต้องยาวมากมาจ้ะ
ซึ่ง ผู้บาดเจ็บก็นอนอยู่ตรงนั้นนะครับ
แกเป็น
เห็นไหม
พ่อมูเอกของเราเนี่ยทำอะไรก็ไวมากๆเลยนะ
นี่ผู้บาดเจ็บอยู่ตรงนั้นผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้แล้วนะครับเมื่อวาน
ใช่ใช่ มีน้ำด้วยนะเดี๋ยวเอาน้ำให้แกกินก่อน
ก็ให้กินอ่ะอันนี้นี่ฮะหมูเอไวมากนะพี่นะเดี๋ยวตัดอันเก่าหักนะเราเอาอันไม่แข็งแรงไงอันนี้หมูเอบอกขอออกแบบเองเลยนะ
คือเราต้อง ทำแบบเหมือนเปแสวงเครื่องของทหารของเขาไง
ผมก็เพิ่งมาเมื่อเช้านะท่านผู้ชม
น่าจะเจ็บหนักแล้วพี่เนี่ยร้องโอดโอยใหญ่เลย
เดี๋ยวเอาน้ำให้แกกินก่อน
น่าจะตกมาขาพลิกมั้งพี่
เหรอเขาไปตีผึ้งหรือไปทำอะไรไม่รู้
ดูดิ แกบอกตีผึ้งนะแต่ผมฟังไม่ค่อยออกอะต้องให้เจนชัยไปถาม
ตีผึ้งเหรอ เอ้ยมันมีทอยอยู่เนี่ยใช่ปะ
ตั้งกล้องไป
อันไม่ใช่ฝั่งนี้พี่เป็นเขตป่าอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อคนละ อ๋อ
อันนี้เราแบก
ขากลับมาทางนี้ นะท่านผู้ชม
พี่ชายลองคุยภาษาปากกยอดิพี่พี่เก่งภาษาปากกยอ
อาทิเฮีย เฮีย ที่ แกแบบเรายกมาแล้วเหนื่อยมากเราต้องเลยให้กินน้ำ ให้แบบให้แกแบบหายใจได้สะดวกเท่าไหร่เนาะ
แล้วบ้านช่องเขาอยู่ไหนพี่
ไม่อยู่หรอ
โอ้นี่ เป็นอย่างนี้นะมูเอทำนะออกแบบเองเลยนะโอ้โหแบบ
ใช่
ก็ ผมได้เจออะไรใหม่ๆเหมือนกัน
แดง พี่รู้แล้วเขาอยู่ไหน
อยู่ไหน
เขาอยู่ที่
ที่ขี้
ใช่ต้นน้ำ
ที่ไหน ฮะ
แปลว่าต้นน้ำ
ต้นน้ำ
ใช่ต้นน้ำนี่ไงต้นน้ำของต้นเนี้ยแต่ว่ามันอยู่ฝั่งชายแดน
อยู่โซนไหน
ต้นน้ำที่ไหลออกมาจากต้นน้ำเลยอ่ะ
ชายแดน งั้นเราก็ต้องพาไปรักษาตัวก่อนดิ
ใช่
แล้วก็ให้แกเดินกลับบ้านแกผมคงกลับไปส่งไม่ไหวหรอก
ใช่ใช่ โอ้ มันบ้านมันละเมียน
โอ้โหมูเอนะครับคล่องมาก
ไอ้ไม้หักเขาบอก ที่เขาขึ้นไปหักของป่าใน
ไม้หัก
พวกต้นไม้เนาะ ไม้มันกรอบไงช่วงหน้าฝนเงี้ยมันลื่น
อ๋อ
ก็เลยหักลงไป
คือเวลาทหารเขาบาดเจ็บเขาจะทำเปแสวงเครื่องประมาณนี้
อ๋อ
คือ เปเร่งด่วนเร่งรีบอ่ะ
อืม
ใช่
ก็แบกกลับมาคนเจ็บก็ไม่เจ็บด้วยนะพี่นะ
ใช่ คือเราทำ เรารถพยาบาลมันเข้ามาไม่ถึงไงเราก็ต้องทำวิธีนี้
อ๋อ
ใช่
เราก็ว่าน้องแดดโทรมาแต่เช้าเลย
ว่า
โทรมาเร่งงานด่วน
คือเราก็มีความรู้ในด้านนี้ด้วยไงเวลาเราเข้าป่าไง
อืม
ถ้าคืนให้ผมแบกกลับมาคนเดียวเมื่อวานผมไม่เอาด้วยคนหรอก <laughs> ตัวใหญ่ก็ผมอีก
เนี่ยเปก็อยู่ประมาณนี้นะ
อุ้ย
ปวด
พี่ชาย
ไม่เลย
ชุแล้วครับ บงซากอะ
ตาบุจูบุจูบุจูอี ยุงกัด ยุงเยอะมากท่านผู้ชม
นี่ฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยกันแบกนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นจะแบกขึ้นกันก่อนเลยเนาะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยว วางกล้องก่อนนะครับ
เราก็จะเอาน้อง
เดี๋ยวต้องช่วยกันแบกขึ้นนะครับ
คือบอก เจ็บแค่นั้นนะ
เจ็บขาเจ็บขามันเจ็บขาพี่ค่อยๆจับ
เจ็บแค่ด้วยแดง
ขาด้วยมันตกไงขาพลิก
เออนี่ไงขาแน่มันบวม แต่
ขาพลิกอะ
ขาบวมหนักเลยอ่ะ
เมื่อวานมันจะตกสูงนะ
ข้ามันพลิก
น่าจะอื้อแตกด้วยแหละเมื่อวานผมได้กินอื้อเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกางเกงเองเอี้ยนเลยใช่ป่ะ
เปลี่ยนให้แล้วให้แกเปลี่ยนเองด้วยผมไม่ไหวเมื่อวานเหม็นมาก แบกไงเนี่ยพี่
ก็แบกไงแล้วก็คนหนึ่งก็หันหน้าไปนี่ไงแต่พี่อยู่หลังก็ได้
แบกสองคนไหวแล้วพี่
ใช่ไหว
จะมันนั้นเลยใช่ปะ
สองคนไหว วัดแล้วนั่นแล้ว
นั่น
หนึ่งสองสามโอ้ ไป
คือบอ โอ้ยเด่นหนักว่ะ
ต้องช่วยกันแล้วมั้ง
ช่วยกันเลย
ดันให้พี่นะ
โอเคนั่นแหละ
จะดึงไปนี่
เดี๋ยวพี่เอาคนเดียวเองพี่สุดยอดอยู่แล้ว
โอ้ มันหนักเลยว่ะแดง
เรียนใช้แบกไม่ถนัดว่ะ
เออตัวพี่เตี้ยวอ่ะ
แม่งเอ้ยหนักจริงๆโอ้ยแบกตั้งแต่บนเข่าแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วไง
หนักจริง
เอาไงดิ
วาง นี่นะ
เว้ยเอาไงต่อพี่ เอาไงต่อ
เอาวาง
โอ้ยผมเหนื่อยแล้วเนี่ยแบกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เดี๋ยววางสักที่นึงอะหาวาง
เนี่ย เราจะต้องเดินทางต่อนะ
ตัดใหม่ อันนี้ ไม่ง่ายเลยนะครับ
ยุงเยอะด้วยนะ
เมื่อเช้าไม่แปลกนะที่เราถ่ายกันไม่ได้นะครับไหนจะต้องแบกอะไรกันไม่ง่ายเลยนะครับ นี่ก็เสื้อผ้ามาให้เขาใส่
เขาน่าจะเจ็บหลังนะ
อย่างที่ผมบอกนะเขาปิดหน้าเพราะว่าเขาไม่อยากออกสื่อนะครับ
ใช่
เขาน่าจะเจ็บตรงหลังอะเพราะว่ามันเวลามันร่วงอะขามันจะกระแทกพื้นก่อนแล้วทีนี้
อ๋อ อ๋อ
มันจะเหมือนแบบขามันจะหักมันบวมอะ ขาจะบวมๆหน่อยตอนนั้น
ร้องเดี๋ยวมันจะร้องพี่มันเจ็บ
เหรอ พอพลิกปุ๊บมันแตะตัวไม่ได้เลยนะ
แตะตัวไม่ได้เลย เมื่อวานผมยกขึ้นนิดเดียวร้องใหญ่เลย
เหรอ
ยิ่งขายิ่งลงน่าจะเจ็บ น่าเปล่า แต่เจ็บ ไปจานเข้าไปดีกว่าลูกป่ะ
ยกต่อยกต่อ
จานแดงแดงเร็วรีบไปดีกว่า ส่วนน้องมันจะเจ็บหนักกว่านี้น้องลุงไม่รู้ ดูแก่มากเลย
วัยรุ่นพี่
ไอ้ลุง
วัยรุ่นบ้านๆ เอ้ยพี่แบกไปอีกครึ่งนะผมช่วยแบกอีกครึ่งหนึ่ง
ไปมาเฉยๆ ผมสบายแล้ว
โอ้หมูเอชิวมากนะ เจนชัยร้องอย่างเดียวเลย จะแบกอีกครึ่งหนึ่งก่อนไปเดี๋ยวผมแบกอีกครึ่งหนึ่ง
เราพัก
แบกสองคนไม่ถนัดหรอกพี่เอ้ย
เดี๋ยวมาแล้ว
สลับกันแบก
โอเคโอเค
คนละครึ่งทาง หมูเอนี่รับจบคนเดียวเลย
แต่อะไรเยอะมากนะ
คนทหารซะยัง
เออ ไหนท่าหาเหรอ
โอ้โห มันไปกินอะไรมาวะเนี่ย โอ้โห เว้ย มันเข่ามันสูงอะตรงเนี้ย
มันชันด้วยไง
ชันมากครับ
ถ้าล่วงเนี่ยก้อนหินเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ
หัวมันแตกอะ
ยกขึ้นสูงๆนะ
หัวเขาแตกอีก
ยกขึ้นสูงๆนะจ๊ะ
เดี๋ยว โอ้ กินอะไรมาวะเนี่ย แบกตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยพลิกหมดแล้ว ผมมูเอนะครับ แบกขึ้นเขากันมาแล้วนะครับ โอ้
แตกยับเลย
ขึ้นเขานี่สูงมากๆเลยนะครับ
เรารีบไปดีกว่ามั้ง
หนักนะครับ จะถึงหมู่บ้านแล้วพี่
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
ต้องรีบไป
เดี๋ยวพี่ยก
ใกล้ถึงแล้วพี่ ข้างหน้านู้นก็ ถึงละ
อ๋อคือเราไปเส้นนี้เลยใช่ไหม
ข้างหน้านู้นก็ถึงหน้าทางเข้าที่นี่แล้วพี่แล้วก็ออกหมู่บ้านเลย
อ๋อ
แล้วก็ เขาน่าจะนั่งมอเตอร์ไซค์ได้ป่ะไม่รู้พี่
ใช่เราต้องให้เราเขามีญาติไหม
ได้ไหม เขาอยู่บนเขาที่เคยเหรอ
ใช่
ที่เคยนี้อยู่ฝั่งชายแดนเลยอะพี่
อ๋อฝั่งชายแดนใช่ไหมอ๋อ
ต้นน้ำ
ผมว่าคงจะต้องรักษาตัวให้หายก่อนแล้วค่อยให้เขากลับไป
ให้เขากลับไปนะเพราะว่าเราเข้ามาฝั่งเราเยอะ
ใช่พี่ นะเราแย่แน่แหละ เพราะว่าถ้าเราแบกกัน <laughs> กลับไปต่อคงไม่ไหวอะคงต้องรักษาตัวให้เขาหายก่อน วัยรุ่นอยู่เลยนะ
ใช่
เมื่อวานผมขอถ่ายหน้าเขาอยู่นะเขาไม่ให้ถ่าย
กางเกงขาด
ช่วยเดี๋ยวหัวนะ
ไอ้นี่ผมมาเปลี่ยนให้
อ๋อเปลี่ยนให้
เมื่อวานเสื้อผ้าเปียกหมดเลย
ฝนมันตกด้วยใช่ไหม
ใช่พี่ โอ้ลมแรงพี่ ไปเดี๋ยวรีบ กลับไปกันต่อนะ
โอ้
รี
ดูดิเหงื่อแตกยับเลย
บยกกันไปต่อนะพี่ๆเดี๋ยวจะไม่ถึงเอานะครับ โอ้โห ตัวของเขาเนี่ยผมบอกได้เลยนะถ้าแบกเมื่อวานคนเดียวเนี่ย
เหนื่อย
มีหวังผมบาดเจ็บแทนเขาด้วยนะ
ใช่
ไปพี่ลุยต่อ
ลุยลุย
ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้างเดี๋ยวก็หายแล้ว
เอาไหม
อ่ะพี่หนึ่งสองเริ่ม
เอาหนึ่งสอง
ไม่ต้องล้างเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ได้มั้ยพี่ช่วย ฮะ
ไปพี่คนละครึ่งทาง
ตอนนี้ก็เราก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชม ก็สงสารมากๆเลยสงสารจัดใจเลยนะ
เขาเรียกปากกยอเลยพี่
ผมเนี่ยเอาน้ำให้แกกินนะ แกกินน้ำไม่เยอะเลยท่านผู้ชม
ปากกยอนี่มันจะเป็นเผ่าพันธุ์คล้ายๆกะเหรี่ยงพี่
ใช่
แต่ว่าไม่ใช่
โอ้
เฮ้ยโดนฆ่าเหรอ
ขาเขาติด
โอเค
ขาติดขาติดเอาขาขึ้น
จดข้อจดข้อ นั่นแหละ ดูดิผมก็เดินจนรองเท้าเส้นรองเท้าหลุดเลยนะ ไหวปะแดง
อะไรพี่
คนละครึ่งทางผมก็ยกมาครึ่งทางยาวแล้วครับชม น้องแดงก็ขอยกคืนมั่งนะ เพราะว่าเราต้อง
เอาพี่ ขอสลับข้างก่อน
ต่อฟังก่อนนะ
ไม่ไหวก็บอกนะตอนนี้ผมช่วยถือกล้องนะเพื่อเป็นหลักฐานแล้วเป็นแนวเรียนรู้ให้กับท่านผู้ชมที่เผชิญหน้ากันกับเหตุการณ์อย่างนี้นะท่านผู้ชม
พี่ถือแบบนี้ได้ไหม ถือแบบอย่างเงี้ย
ใช่ ว่าวิธีช่วยคนนะช่วยยังไงนะอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม
สภาพบ่านี่ผมแน่นหมดเลยพี่ตอนนี้
เพราะว่าเราก็ได้เรียนรู้จากหมู่เอพาเที่ยวของเรานะครับ เขาก็มาสอนวิธีนะครับ
เดี๋ยว ขาเขา
น่ะกางเกงขาดเลยล้มจนกางเกงขาดเลยท่านผู้ชมดูดิ
โอ้โดนหิน กางเกงนี้ผมไปเปลี่ยนมาให้เขา
ใช่ไหม
ผมรีบเปลี่ยนด้วยไงเมื่อวาน เป็นกางเกงที่ผมเตรียมมาจากป่า
โห
มูเอะพี่ไหวไหมนะพี่
วางก็วางก็เอากินน้ำกันกินน้ำกัน
โอ้
วางก็วางก็วางกันกินน้ำแดงกินน้ำ
เพลียจริงพี่
เอาน้ำตกกระเป๋าพี่ดีนะผมเอาน้ำมา มีไหม
ให้พี่ทหารกินก่อน
ให้พี่ทหารกิน
พี่ทหารน่าจะหิวน่าดูเลย
ใช่ใช่มีอยู่2 ขวดอะ
เมื่อวานรับจบคนเดียวเลย
ใช่
เมื่อเช้ารับจบ
ได้เหมือนกันนะ
ใช่
ได้พี่
กินน้ำก่อน
ยอดมาก
เราก็ต้องให้พี่ทหารของเรากินก่อนนะเพราะว่า เขาทำเยอะมากๆเลย ให้กินน้ำนะ มีน้ำอีกนะ
ชื่นใจ
มีมาม่าในกระเป๋าด้วยแต่ว่าเรายังไม่หิวนะ แต่ว่าเมื่อเช้าเราให้น้องเนี่ยกินนมแล้วก็กินขนมไปแล้วนะ แต่ว่าแกก็ ต้องรีบรักษาตัวก่อนนะท่านผู้ชม
โอ้ไม่ไหวจริงๆตอนนี้แบกอีกนิดเดียวก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
ใช่
มันหยุด โอ้แบกมันไปบนเขาแล้วพี่นะ
เหนื่อยปะ
ปวดไปหมดเลยอะตอนเนี้ย
เออ
ไม่ได้ออกกำลังกายนานเหนื่อยเหมือนกันนะ
ดีมี ใช่
เอาเรื่องเลยพี่
ดีมีพี่ทหารเนี่ย
ยังไหวไหม
คอยมาช่วยเรานะท่านผู้ชม
ยังไหวไหม น้ำมือเก๊ได้ พี่พูดดิพี่พูดภาษาปากกยอดิ
ทำไมแกดี
เก๊
แกอย่าไหวอยู่เขาว่าไหวอยู่
ไหวใช่ไหม
โหทั้งที่ เรามา แดงแบกมาที่นี่นี่เมื่อวานแบกไม่ไหวเลยใช่ไหม
ผมไม่ได้แบกเลยพี่ผมบอกเดี๋ยวไปตามคนมาช่วยผมบอกเขาแค่นั้น
อ๋อ ดีที่เรารู้จักกันนะก็ช่วยๆกันไปนะท่านผู้ชม
ผมคิดว่า3 คนน่าจะไหวไง
ใช่
จะได้ไปมาไวๆด้วยไงไม่ได้เรียกใครเพิ่มแล้ว โอ้มันเอาไงต่อเนี่ย
ไปแล้วก็ลุยต่อ
จะถึงหมู่บ้านแล้วมั้ง
ใกล้ถึงแล้วเนี่ยลงไปหน่อยก็ถึงแล้วมั้ง
แต่ก็ไกลอยู่นะ
ไกล
ไม่ใช่ว่าจะถึงอย่างเดียวเลย ก็ไกลอยู่อะ
อ่ะมา
ไปลุยต่อ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บขวดมั้งนะ
ได้ครึ่งทาง ยังนะเดี๋ยวพี่เก็บพวกไป
เดี๋ยวค่อยเก็บพี่เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันนะ
โอเคโอเค
1 2 3ขึ้นบ่าได้ปะ
ขึ้นมาเลยพี่ เพราะหินมันเยอะ
โอ้ย น้ำก็ยังเหลืออยู่นะท่านผู้ชม กินน้ำด้วย
โอ้ย
เพราะว่าผมยกมา
หินเนี่ยพี่
เกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะน้องแดก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วท่านผู้ชมคนละครึ่งนะ แต่ว่าพี่ทหารนะเขาบอกว่าเขาจะ ยกเองคนเดียวนะ
ไม่ได้สลับเลยนะครับพี่ทหาร
ใช่ แกแรงเยอะนะ เขาแรงเยอะมากๆเลย
เดี๋ยวจบ
ก็หนักประมาณ50 โลได้ไหมพี่
ได้50 โล
ยุงก็เยอะมากเลยนะแดง
เยอะดิ เฮ้ยโดนฆ่าเขา
ไหวป่ะไหวป่ะ
ไหวพี่แต่ตอนนี้ผมเซหมดแล้ว
ค่อยเด้อค่อยๆนะ
ปวดแขนพี่
ใจเย็นใจเย็น วางก็วางกัน
ผมปวดแขนพี่
มาเดี๋ยวพี่ช่วยยก
จะถึงหมู่บ้านแล้วเนี่ย
ไหวป่ะเดี๋ยวพี่ช่วยยก
นี่นะครับทุกคนทางหมู่บ้านนะครับ จะถึงแล้ว
แล้วถ้าเราลงไปเนี่ยเราจะเอายังไง
เดี๋ยวไว้ที่บ้านผมก่อนก็ได้
ไปที่บ้านก่อนใช่ไหม
ใช่
พี่เดี๋ยวผมดูแลได้
เพราะว่าน้องแดนนะเขาก็ดูแลคนได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่เอาสบู่เสบียงมาให้ยาเดี๋ยวพี่ลงไปซื้อให้ แต่ว่าเจ็บแค่เข่านั่นแหละน่าจะบวม
พี่ชายจะแบกต่อไหม
ใช่
ผมไม่ไหวแล้วพี่ ตัวหนักมาก นึกว่า60 โล50-60 โลได้
หนักอยู่โคตรหนักเลยอ่ะ
โอ้แบบปวดไหล่ปวดหลังหมดเลย
เพราะว่าพวกนี้เขาเป็นคนแบบอยู่ในภูเขาอย่างเงี้ยเนื้อแน่นไง กล้ามเนื้อเยอะ
ดูสีผิวขาวเหมือนคนเมืองนะแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนปากกยอ
ใช่ อยู่ในป่าไงอยู่ในป่าไม่ค่อยโดนแดดหรอก
พวกนี้เขา มี ผิวที่ผิวมันเป็นแบบ ผิวเหลืองเหลืองอะ
อ๋อ
ผิวเหลืองไงพวกพม่าพวกนี้จะเป็นผิวเหลืองเราจะเป็นพม่านี่จะเป็นผิวขาวนะออกขาวขาว
อืม
ผิวเขาดีกว่าคนไทยเรานะผิวพม่า
แต่นี่เขาเป็นปากกยอนะพี่
ปากกยอนั่นแหละก็น่าจะเป็นเชื้อสายใกล้ๆกันละ
ใกล้ๆไหมพี่วิชัย
ก็สามารถคุยกันได้พวกนี้บางทีเราไปได้ลูกได้เมียก็จะเป็นอันนี้ไง
อะไรอ่ะ มันก็เหมือนพม่ามาอยู่ไทยอย่างเงี้ย
ใช่
เขาก็พูดไทยได้อะไรประมาณนี้
ใช่แต่ว่าคำพูดนี่จะไม่เหมือนกันเลย
ใช่
ใช่
จะออกคนละอย่างแต่ถ้ากะเหรี่ยงกับปากกยอนี่จะคล้ายกันมาก
จะคล้ายกันมากมันก็เหมือนไอ้ภาษาอีสานกับภาษากลางอย่างเงี้ยมันก็คุยกันอย่าง
ก็นี่เราพยายามเร่งสุดแล้วนะก็
ใช่
อยากต้องพักบ้างพี่ถ้าแบกอย่างเดียวเนี่ยเราจะเป็นผู้ประสบภัยแทนเขา
ใช่ พักก่อน
มาต่อจากนี้พี่วิชัยจะแบกต่อไหม
ใช่
โอเคงั้นพี่แบกต่อเลยผมขอพักบ้าง
ไหวนะเจนชัย
เจนชัย
เจนชัยสุดยอดอยู่แล้ว
ไหวไหม
มัน อากาศมันร้อน ทีนี้ก็พี่ก็ยกถึงบ้านเลยนะ
เนี่ยถึงมอไซค์ด้วยข้างหน้านี่ก็มอไซค์แล้ว
มาสายแล้วก็
แล้วก็พ่วงกลับไง
เหงื่อแตกยับเลย
ยกพร้อมกันเอาหนึ่งสองสาม
พี่ชัย ยังไง ขึ้นบ่าเลยอ๋อเอาบาทเอาฝั่งเดียวกันดิพี่
ฮะ
ถ้าคนละฝั่งเดี๋ยว มูเอปวดไหล่ฝั่งนั้นอีก เอาแกก็แบกคนเดียวด้วยไง
หน้าฝนด้วยเดินไม่ดีลื่นเลยนะเนี่ย
ลื่นต้องระวังนะพี่ โอ้พี่ๆดูกันได้เลยนะครับความลำบากของวันนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับนะ โอ้โห ถึงรถยังพี่
ไปแล้วนะข้างหน้านะ
ใกล้ถึงรถแล้วนะครับ เจนใช้ไหวเปล่า
วางกับแป๊บนึงจ้ะ วางกัน
วางกันนะ
วางอีกแล้วเหรอเพิ่งแบกเองวางแล้วเหรอ
ไม่ปกติพี่จุดอ่อนทางไหล่ไง มันโดนเจ็บ
ถือทางมือไงพี่ถืออุ้มไปทางมือก่อนอะเพราะว่าฝั่งนี้ยังมีหินเรียบๆอยู่
โอเคไปมือได้
ฝั่งมือไงพี่ ผมก็ไม่ไหวแล้วผมแบก บอกตรงเลย เจนชัยจะพักอย่างเดียวเลย
หินเยอะหินก็เยอะด้วย
ล่วงไม่ได้นะ เรียบร้อยเลย
ลวงนี่เขาเจ็บหนักกว่าเดิมอะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวอัปเดตอาการพี่ด้วยนะ วันนี้ธุระที่เยอะมากเลย
เอาขึ้นรถใครดีพี่ เอารถขึ้นเจนชัยได้ไหม
ลูกพี่ก็ได้เพราะมันมีไอ้ข้างหลัง
มันมีหลังใช่ไหม
วาง วางก็ต้องวาง
โอเควางกัน
โอ้
เอาไงดีจะเอาขึ้นรถยังไง พี่เอาขึ้นรถยังไงดีพี่
ได้
เชิญเขารุ่นเลย
ถึงแล้วนะครับพี่อ๋อมันเจ็บเลยมันเจ็บจัดเลย
วิธีช่วยเบื้องต้นนะจ๊ะนะ บนหลังมาบนหลัง
นี่นะ รองเท้า เราเอามาด้วยไงรองเท้าเขาไง เอารองเท้านี่ก็ นี่ก็
ผมบอลรถก็ได้
เอาไงดีพี่โอ้ขา
ให้นั่งเยอะไม่ได้ด้วย
บวมเบอร์เริ่มเลยพี่ พี่ดูดิ ขาแกบวมไอ้ตรงน่องอ่ะ
นี่นะ
บวมใหญ่เลยอ่ะ
เดี๋ยวนะ
นี่เราลุงมันดูวิธีการช่วยเบื้องต้นเขาเก่งมาก
พี่ชายช่วยดิพี่
โอ้ แกหนักมากเลยจ้ะ โอ้
โอ้มูเอแบกคนเดียวเลย
แรงแกเยอะ เฮ้ยแกนั่งไหวป่าวะ พิมพ์พี่เดินนี้เลยเดินนี้เลย
โอเค
จับรถไว้จับรถไว้จะให้
เอาจะใช้ขึ้นรถเลย
เนี่ยแหละทุกคนนะที่เราแบก กันมาเมื่อเช้าที่ถ่ายกันไม่ได้ก็เพราะเหตุนี้แหละนะ เก็บไปเลยไหมท่าน
เก็บไว้ครับเก็บไว้
เจนใช้ให้เขาจับพี่ไว้นะ
พ่อ
พ่อนะโจนี่ พ่อนะโจแน่ แล้วก็รอตี้
เอาอะไรมัดแกดีไหมจ๊ะ เอาอะไรมัดแกดีไหม
นี่เอาเปนี่ก็ได้
เปมัดเลยไหมท่าน
เปมัดเวลานั้นมันจะร่วงไง เดี๋ยวเราเปมัดกัน
อุ้ย เฮ้ยขาแก พาอ๋อไอ้ขาข้างนั้นเจ็บ
โอ๊ยจ๋าช่วยด้วย
อย่าเพิ่งดิตาใช้เดี๋ยวเรามัดกันเปล่า
ฮะ
เอาเปมัดพี่ด้วยก่อนเปล่า เดี๋ยวจะใช้ไปล้มข้างหน้าไม่เอานะ
เอามามัดไว้ เจ้าหน้าที่
สุดยอดเลยนะครับ
ดีข้างหลังมันมีพีไหมนะ
จะใช้ยกมือขึ้น
โอ้ท่านผู้ชม เหนื่อยมากบอกเลย ถ้าไม่ใช่พี่ทหารเนี่ยเราแย่นะ
แย่ สุดยอดครับทีมนี้เหนื่อยที่สุดแล้วนะครับ
ใช่
แบกคนนี่เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆเลยนะครับ
คือเราไม่รู้จักกันเราก็ถือว่าได้ช่วยกันนะ
ช่วยกันได้ครับ
ใช่
อีกอย่างเนี่ยวันนี้เราพี่ๆท่านใดนะครับถ้าเจอคนเจ็บในป่าอะไรเงี้ยก็เอาวิธีนี้ไปทำกันได้นะครับ
ไปที่บ้านเองนะ
ไปจอดที่บ้านผมเลยพี่
กลัวหล่นนะอาจารย์
ให้แกจับพี่ไว้แน่นๆ